สวัสดีครับ เข้าสวนสไตล์เรานะครับ วันนี้นะครับพามา แก้ไขปัญหาทุเรียนนะครับ ทุเรียนมือใหม่นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ผลหรือเปล่าฮะ สำหรับต้นนี้นะครับปลูกมาได้หกเดือนนะครับหกเดือน ก็จะเป็นพันธุ์นกจิบนะครับ ซึ่งมาใหม่ๆนะครับ ต้นเขาจะใหญ่มากแล้วก็กิ่งก็จะยาวมากฮะ กิ่งด้านข้างเงี้ย ก็จะแตกไป ยาวเป็นทรงพุ่มเลย งามมาก แต่หลังจากหน้าฝนผ่านไปนะครับ ก็ประสบปัญหานะครับใบร่วงนะครับแล้วก็ นี่ครับ ปัญหานะ ก็จะเป็นใบ จุดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ได้ศึกษานะครับตามคลิปต่างๆครับเขาบอกไอ้พลิกหลังใบนะครับ ก็จะเจอพวก เพี้ยอะไรอย่างเงี้ยแต่เราพลิกไปแล้วก็ไม่มีนะไม่มี ไม่มีเพี้ยไม่มีอะไรนะแต่ว่าใบเขาจะออก เป็นลักษณะนี้นะครับ ก็สันนิษฐานไม่ได้นะว่ามันเกิดจากอะไรเพราะเราเป็นมือใหม่นะ นี่ครับปลูกไปก็ต้นเขาก็จะเติบโตดีครับ ปกติดี แต่น่าจะมีปัญหานะครับก็คือน่าจะเป็น ระบบรากนะครับระบบรากแล้วก็ ธาตุอาหารไม่ครบนะครับ อาหารเสริมไม่ครบนะครับ น่าจะนะ ก็ลองดูนะครับแล้วก็ดูหลายๆคลิปครับเขาบอกว่าให้ ให้พรวนดินนะครับพรวนดินพรวนดินใหม่แล้วอันนี้เราก็พรวนไปใหม่แล้ว แล้วก็ให้ดินมันเป็น รูอากาศเยอะๆครับเราก็พรวนแบบโหดๆแล้วก็จะมีรากบางส่วนครับที่เขาขาดไปนะก็รอแตกรากใหม่นะ เดี๋ยวเราก็ จะใส่ปูนขาวเพิ่มครับอันนี้เราใส่ไปแล้วรอบนึงแล้วก็ เอาสิ่งที่เพิ่มมาก็คือทรายครับอันนี้ก็เป็นทราย มาโรยหน้าดินไว้รากเขาก็ ก็เดินดีอยู่นะเดินดีอยู่แต่ไม่แน่ใจว่า ข้างล่างนั้นจะเกิดการเสียหายหรือเปล่านะอาจจะรากเน่าหรือว่า รากไม่เดินอะไรประมาณนี้เราก็ ทำให้เขาหายใจออกมาอย่างเงี้ยให้ให้รากเขา มารับออกซิเจนข้างนอกนะ บางส่วนนะ บางส่วนก็ พรวนใหม่ฮะ เดี๋ยวเราจะแก้ปัญหากันไปนะครับก็ รอดูครับ ไม่รอดก็ตายนะถ้าถ้าตายก็ซื้อมาปลูกใหม่ฮะ นี่เราก็จะใส่อาหารเสริมไปนะครับ เนี่ย ก็จะมี อาหารเสริมหลายอย่าง ก็จะใส่อาหารเสริมนี้ไปนะก็จะมี มีหลายอย่างครับก็จะมีแมกนีเซียมนะครับ เหล็กแมงกานีสทองแดงสังกะสีโบรอน โมลิบดีนัมนะครับก็ลองลองดูครับว่า ว่ามันจะได้ไหมฮะจะได้จะได้ผลไหมฮะ แล้วเราก็ใส่ตัวนี้ ฮิวมิกครับ ฮิวมิก สารปรับปรุงดินนะก็ใส่ช่วยไปครับ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเราครับผสมไปแล้ว เนี่ยปูนขาวเดี๋ยวเราโรยฮะ อาการของสวนของเรานะครับก็จะมีอยู่สองต้นนะครับที่อาการเหมือนกันนะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับอันนี้นกจิบนะครับ มีสี่สิบกว่าต้นก็ เป็นสองต้นครับที่อาการ คล้ายๆกันครับเดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่งใกล้ๆกัน นี่ครับพันธุ์นี้ก็เป็น หลงลับแลนะครับก็อาการเดียวกันเลยครับ ก็จะเป็นใบจุดอย่างนี้นะ เหมือนกันอันนี้ก็ได้พรวนไป รอบนึงแล้วครับพรวนใหม่ ต้นเขาก็ยังทรงๆอยู่นะครับก็เดี๋ยวเอาปูนขาวนะปูนขาวลงอีกทีหนึ่ง แล้วก็ใส่อาหารเสริมครับ ลาติโคนเลยครับ นี่ก็อาการเหมือนกันครับพลิกดูหลังใบก็ไม่มีอะไรครับ ไม่มีเพี้ยไม่มีแมลงอะไรรบกวนนะแต่ว่าใบเขาจะออกเป็นจุดๆอย่างเงี้ย น่าจะเป็นเกี่ยวกับระบบรากนะครับ ต้องบำรุงรากนะแล้วก็ ให้อาหารเสริมเข้าไปครับ เนี่ย เป็นสองต้นครับต้นอื่นก็ไม่เป็นนะ เป็นทุเรียนเล็กนะครับหกเดือนครับ อันนี้ก็เป็นหลินหลินลับแลนะครับแต่ว่า ใบเขาจะเล็กครับอันนี้อาหารเสริมขาดเหมือนกันนะครับน่าจะขาด แต่ก็ยังทรงๆอยู่นะ แต่ต้นนี้ดีหน่อย เพราะว่าหน้าฝนที่ผ่านมานะครับก็ทุลักทุเลครับ เป็นใบไม้กวาดก็หลายต้นนะ เดี๋ยวมาลองดูนะครับดูการเปลี่ยนแปลงนะครับเดี๋ยวเอา ปูนขาวนะครับลงแล้วก็ ให้ปุ๋ยทางดินครับนะที่เราผสม เดี๋ยวขอผสมก่อนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเดี๋ยวเรามาดู ดูผลนะครับที่เราทำไปนะครับแล้วก็ให้น้ำไปเรื่อยๆนะ ดูนะครับว่าเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่านะ ใบของเขานะครับจะ กลับมาเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราดูกันครับ ครับหลังจากที่เราได้ทำการปรับปรุงดินไปนะครับ ก็จะมีการ ให้ธาตุอาหารเสริมนะครับหลายๆตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น น้ำหมักชีวภาพนะครับแล้วก็ อาหารเสริมต่างๆนะครับที่เราใส่ลงไปนะครับฮิวมิกก็มีนะ แล้วก็จะมีปูนขาวนะครับแล้วก็มีการพรวนดินนะครับพรวนดินแบบโหดๆไปเลย ก็สับดินใหม่ฮะ นี่ก็หนึ่งเดือนผ่านไปครับจากวันนั้นนะครับวันที่สิบมกรานะครับ วันนี้วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็หนึ่งเดือนกว่านะ ก็มาดูความเปลี่ยนแปลงของเขานะครับ จากสภาพนะครับที่ จะตายแหล่ไม่ตายแหล่นะครับ ดูแล้วไม่น่าจะรอดตอนนี้เขาได้แตก ยอดอ่อนนะ นี่ก็แตกยอด แตกยอดดีครับ เมื่อก่อนนะเป็นใบไม้กวาดนะ แล้วก็อันนี้ก็ หักเป็นที่เรียบร้อยครับ เป็นใบไม้กวาดนะ ปลายก็จะหักหมด แต่ก่อนเขาจะ กว้างนะครับ กว้างประมาณ เมตรนึงฮะ เมตรนึงเลยฮะ ประมาณหนึ่งเมตรเลย ซึ่งกิ่งก็ได้แห้ง แห้งตายไปนะครับ อันนี้ก็ฟื้นฟูใหม่ฮะ ตอนนี้ก็สวยงามครับ ก็คิดว่าหลังจากที่เราทำไปนะครับ ก็คือได้ผลนะ ได้ผล ส่วนใบนะครับ ใบที่ เป็นจุดสีเหลืองนะครับ จุดสีเหลืองๆนะ ตอนนี้ก็เริ่มหายหมดแล้ว ตอนนี้ก็จะเป็นใบเขียวทั้งหมดฮะ ก็จะเป็นใบเขียวให้เห็นแล้ว ของเดิมก็จะเป็นใบจุดก็จะมีหลงเหลืออยู่บ้างครับ นิดหน่อยฮะ ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนสภาพเป็นใบสีเขียวทั้งหมดนะ เดี๋ยวเราก็มาดู อีกต้นนะครับ ตอนนี้ต้นนี้เป็นพันธุ์นกจิบนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกต้นนะที่เราได้ทำไปนะครับ คือ หลงลับแลนะครับ หลงลับแลที่เราทำไปนะ ก็ทำไปเหมือนกันนะ เนี่ย หนึ่งเดือนผ่านไปนะครับ อาการก็คล้ายๆกันครับ ก็จะมีใบจุดก็ยังหลงเหลืออยู่นิดหน่อยแต่ตอนนี้ก็คือเริ่มมีใบเขียวทั้งหมดนะ แต่ใบเขายังไม่เข้มเท่าไหร่ นี่เราได้ทำการพรวนดินใส่ปูนขาวแล้วก็ ให้ธาตุอาหารเสริมนะครับ ให้อาหารเสริมนะครับ หลายตัวครับ ทำเหมือนกันครับ ก็อาการดีขึ้นนะ ตอนนี้ก็แตกยอดอ่อนเหมือนกันนะนี่ก็แตกยอดอ่อน ก็สรุปได้ว่านะครับ หลังจากที่เราทำไปนะครับ ในลักษณะนี้นะก็ได้ผลครับได้ผล อันนี้เป็นหลินลับแลนะครับ ก็ยอดก็จะเป็นเหมือนกันหมดแล้ว หลังจากหน้าฝนผ่านไป อาการก็จะคล้ายๆกันทั้งหมดนะ ตอนนี้เราก็เริ่มฟื้นฟูใหม่ ก็มีหลายต้นนะ ก็โอเคนะครับ ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ อาจจะผิดบ้างถูกบ้างนะครับ ก็ให้อภัยกันนะฮะ ก็มีความรู้ดีๆก็แนะนำกันด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับ เข้าสวนสไตล์เรานะครับ ได้มีคลิปดีๆนะครับ เกี่ยวกับการเกษตรนะครับ เกี่ยวกับการทำสวนต่างๆนะ ผลไม้ต่างๆนะครับ จะได้นำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ